ใจเย็น
สีสี สี
หนึ่ง
ผมตายผมตาย
ไปไปเล่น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 ต้นไม้บ้านนะ
ดันมาดันมาดันมาไม่มีอะไรดันมา
ช่วยหน่อยมาช่วยบ้านเรานะต้นไม้บ้าน
ช่วยเบิร์ดช่วยเบิร์ดตัวนี้ดิช่วยเบิร์ดตัวนี้ดิสอง
เอ้ละลายพฤติกรรมมันพูดเก่งขึ้นเยอะเลยเว้ย
ผมบอกแล้วเอปลดล็อกเอปลดล็อกแล้ววันนี้
ดีละ
เอปลดล็อก
ดีละ
เอพี่นครพนมทำให้เอปลดล็อกพี่
ปลดล็อกไง
ผมลำเยอะเลยแหละ
จริง
เอาเอาพวกมาโชว์ดิชานม
ไปเข้าแล้วโอบีเข้าแล้ว
นี่ก็คือตัว
โอ้อะไรวะเนี่ย
รับฟัง
สองแก๊งเองนะพี่อันนี้คือสองแก๊งเองนะพี่
และนี่มันก็คือสนามรบอ่ะ
ตัดนี่พี่ตัดดูอาวุธนี่พวก
โยนี่คือเสียงของเด็กอะไร
พวกคืออะไรอ่ะ
ที่ตักน้ำแข็ง
อะไรอ่ะ
ที่ตักน้ำแข็งครับ
โอ้
พวกชัดๆ
เลือกเขาเลือกมุมกันแล้วคน OP เลือกต้นไม้
อ่า
แม่คันนิ้งเลือกเนินเขาเลือกไหน
เราตรงนี้เลยพี่รอเข้าไปเสียบตรงนี้แหละเราอะ
เนี่ยแหละ
โอเค
จะอยู่ตรงนี้
ถ้าเราไปตรงนี้จะมีข้างหลังนะ
เก็บข้อมูลนะ
เอ้าไม่เป็นไรพี่สุดท้ายเราก็
วิ่งซ้ายขึ้นเนินดีกว่า
ไม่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 
รอเขาเล่น
ไม่ไม่
รอเขา
เขามาแค่สองใช่ป่ะ
ไม่หมายถึงเราไปเล่นวิ่งซ้ายขึ้นเนินดีกว่าไม่ดีกว่า
ไม่ใช่รอเขาเนี่ยพี่ถ้าเขาตีกันเริ่มล้มจังหวะเขารีเยอะๆเราค่อยเข้าไปไปเสียบ
เราจะเข้าที่สามจริงๆเหรอเนาะ
จริง
เราจะเป็น third party หรือ fourth party ล่ะ
เอามันมีแก๊งเหรอข้างนอก
ข้างหลังนี่พี่
ข้างหลังเรานี่
ไหนไหนวะ
ดูดู
ข้างหลังนะ
อ้าวไอ้ชี้
เจอแล้วนะ
อืมถ้าชุบอย่างนั้นอ่ะแสดงว่ามั่นใจในการเล่นของเพื่อนมาก
เจอแล้วนะ
มีตัวค้ำที่เยอะมากมาก
มีดเยอะจัดเรามีดร่วงเยอะจัด
แต่ในทางกลับ
แล้วเรียบร้อยแล้วมีดก็แทงเยอะจัดเอาแล้วครับและผมอยากจะวิ่งไปแทงจังเลยครับโอ้โหชุบกันสี่คนอยู่ตรงนู้น
เอาไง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 วัยรุ่น
ใครสั่งใครสั่ง
ถือกระจกไปด้วยกันไหมถือกระจกวิ่งเข้าพร้อมกันไหม
เฮ้ยเอางี้ไหมเอาเสียงดังเอางี้ดีกว่าไหนๆวันนี้ให้พี่ตั๊ดคอยพี่ตั๊ดอยากทำอะไรบอกเลย
พี่ อะไรพี่ตั๊ดบ้าง
ใจจริงก็อยากเข้าแต่รู้สึกว่ามันก็จะเข้าเสร็จแล้วก็จะโดนข้างหลังเข้ามาแล้วเราก็จะไอ้นี่ใช่ไหม
อ่า
ก็นั่นแหละพี่
ผมตามพี่เลย
เออความต้องการพี่เลยพี่อยากลุยตรงไหนไปเลย
ปล่อยให้
แค่นั้นเลย
ไปตรงไหนก็ไป
ปล่อยให้เขาเสียเสียเงินกันไปก่อน
ชี้นกเป็นนกเลยพี่ชี้นิ้วเป็นนิ้วเลย
นะไอ้ที่เข้าเลยดีกว่าว่ะใจมันเรียกร้องว่ะ
ได้พี่พี่หยิบวุ้นขึ้นมาเลยพี่
ไปพวกเรา
ทุกคนเตรียมพร้อม
พี่นำเลยแค่นั้นแหละ
ใช่ผมตามพี่เสมอไป
ไป
พี่ตามพี่ตัดไว้ตามพี่ตัดไว้ตามพี่ตัดไว้พี่ตัดไปไหนไปตรงนั้น
น้ำร่องไปพี่น้ำร่อง
พี่ตัดเล่นไหนไปตรงนั้นพี่ตัดเล่นไหนไปตรงนั้น
กลับมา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 เบลเบลถอยมาน้องเบลไอเบลถอยมา
สวยสวยสวย
ยกกลับมาหน่อยยกกลับมาหน่อยยกกลับมาหน่อย
เออเออรวมๆก่อนที่จะสับไม่ยึดก็มัน
ขึ้นที่สูงไหมหรือว่าไงพี่ตั๊ด
ไม่แค่นี้พอแค่นี้เหลือไง
ให้พี่ตั๊ดคอเลยพี่ตั๊ดคอ
ใครจะไม่ผิด
ใช่ฟังพี่ตั๊ด
ใช่พี่แต่ถ้าถ้าเรารอนานเขาเซตมาเต็มแก๊งเราก็
ไปวะ
แย่นะ
ไปดิไป
ใช่ใช่
เอา
เขาเยอะอยู่นะพี่
เฮ้ยสนุก
ไปพี่
มันมันไป
เล่นตรงนี้มาเรื่องนี้
ชนเขาชนแล้วชนนี้ก่อนชนนี้ก่อน
หกอาบุกหกอาบุก
เล่นฉลาดนะเล่นฉลาดนะ
ไอ้โซนตรงนี้ไว้เนี่ยเดี๋ยว
ตรงนี้กลับมาเกี่ยวว่าเราให้หมดเกี่ยวว่าเราให้หมดเราเราเราทับตกพีไว้อยู่เขามีแค่ติรีบเกียวรีบเกียร์ติ๊กนายรีบเกียร์ติ๊กนายแล้วไปเอา OP อย่าให้มันมาชุบอย่าให้มันมาชุบอย่าให้มันมาชุบ OP
โฟกัส OP หน่อยโฟกัส OP
โฟกัส OP หน่อยโฟกัสลี
ไอ้มีดโฟกัส
เล่นเป็นกลุ่มไว้เล่นเป็นกลุ่มไว้อย่าแยกกันอย่าแยกกันเราไหวเราไหวอย่าแยกกันไปเอาสีเขียวก่อนไปเอาสีเขียวก่อนอุ้มเพื่อนติดมือมาอุ้มเพื่อนติดมือมามาเอาสีเขียวมาเอาสีเขียว
ปัดเกาะแล้ว
เอ้ยดูถูกกระจกมาถูกกระจกถูกกระจกเข้านะถูกกระจกเข้านะ
แต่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 ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
พี่ชุบเอ็มพี่ชุบไซเอ็ม
เชียเอ้ยเพื่อน
มาคมหน่อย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 
เฮ้ยเชียเอ้ย
มาปิดมาปิดต่อคนนี้มาปิดต่อคนนี้มาปิดต่อคน
มีมีที่พี่ที่เข้ามีเข้า ปิดคนที่คนที่เป็นตัวกันพี่
ใจเย็นไหม
ไปพี่เรา
ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
ครบไหมเพื่อนครบไหมเพื่อนครบไหม
เบลเบลเบลตามเบลเบลลงเบลลงเบลลง
เหนียวมันเหนียว
ผมชุบแล้ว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 
ชุบแล้วปล่อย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 
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนนะ
เด้งแล้วเด้งแล้วปุ๊กโก
โอ้คนเยอะมากเลย
จริง
รับรับเลยไม้ไปรับไม้ไปรับไม้ไปรับข้างหน้าไม้ไปรับข้างหน้า
ไม่ตั้งครับไม่ตั้งครับ
ไม้ไปรับไม้ไม้ไปรับ
ไอ้ซับ
เฮ้ยเล่นเล่นด้วยกันเล่นที่เดียวกันเล่นที่เดียวกันอย่าแยกอย่าแยกเล่นด้วยกัน
ไปเล่นต้นไม้เล่นต้นไม้เล่นต้นไม้เล่นกี่บ้านเล่นต้นไม้
สีสีสี
หนึ่ง
ผมตายผมตาย
ไปไปเล่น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 ต้นไม้บ้านนะ
ดันมาดันมาดันมาไม่มีอะไรดันมา
ต้นไม้บ้านเรานะต้นไม้บ้าน
ช่วยเบิร์ดช่วยเบิร์ดตัวนี้ดิช่วยเบิร์ดตัวนี้ดิ
สอง อุ้ยโอ้โห
ตายแล้ว
ชุบหน่อย
ชุบเลยพี่ชุบเลย
สองว่ะ
เต้าหู้อยู่ไหน
นี่
คู่อยู่ไหนเต้าคู่อยู่ไหน
ไม่เห็นหรอไม่เห็น
เร็ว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 เขาชุบอยู่ข้างล่างเขาชุบอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยขอเพื่อนด้วย
ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยไม่มีใครที่ทุบเราเลย
เต้าหู้เด้งหน่อยดิ
ผมเด้งไม่ได้อะมันคูดาวอยู่
พี่สายสู้พี่สายโอ้
คือได้ยินเสียงด้วย
ระวังระวังระวัง
พี่หมูชุบพี่หมูชุบ
เด้งแล้ว
ชุบหน่อยพี่หมูชุบหน่อยพี่หมูชุบหน่อย
ลืมปั๊มลืมปั๊ม
ค่อยเล่นไม่ไม่ไม่ค่อยเล่น
พี่วันไป
หมดยัง
ไหนใครเห็นเต้าหู้
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปแล้วไปแล้ว งูอยู่ไหนอะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้ผมเอาเกาะออกครับไม่อยากใช้เกาะเปลืองมาก เมื่อกี้ก็ได้ได้งานอยู่นะทำไปเล่น